สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Freedom Channel นะครับช่องที่เรียนรู้ร่วมกันอย่างอิสระและสร้างสรรค์นะครับวันนี้วันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองห้าหกสี่ นะครับขออนุญาตมาอัปเดตอีกมุมหนึ่งครับในเรื่องของกลุ่มเปราะบางนะครับซึ่งก็มีข้อมูลที่น่าสนใจมาแบ่งปันกันเลยนะครับรัฐบาลครับดูแลกลุ่มเปราะบางครับพม.เข้าเป็นพี่เลี้ยงลงทะเบียนเราชนะเตรียมเงินกู้ปลอดดอกเบี้ยช่วยเหลือผู้สูงอายุหรือผู้พิการประกอบอาชีพนะครับมาดูรายละเอียดกันนะซึ่งก็น่าสนใจเนาะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเงินเยียวยานะครับ เจ็ดพัน บาทที่จะได้รับในเรื่องของการเราชนะนะครับแล้วก็ยังมีวงเงินกู้ที่น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับนางสาวรัชดาธนาดิเรกรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่าการระบาดของโควิด สิบเก้า รอบใหม่ครับกระทบต่อความเป็นอยู่ของทุกกลุ่มซึ่งรัฐบาลได้ออกมาตรการเยียวยาเป็นระยะระยะเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนครับให้กับประชาชน ล่าสุดครับเปิดลงทะเบียนนะครับเข้าร่วมโครงการเราชนะไปแล้วนะฮะซึ่งก็ต้องบอกว่าเริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า ที่ผ่านมาเนาะมีประชาชนครับมาลงทะเบียนผ่านระบบออนไลน์นะครับหลายล้านคนอย่างไรก็ตามครับต่อข้อกังวลนะครับถึงกลุ่มที่ไม่มีสมาร์ทโฟนนะพูดง่ายๆคือไม่มีโทรศัพท์ที่สามารถนะครับในเรื่องของการลงทะเบียนแล้วก็ในเรื่องของการสแกนต่างๆได้เนี่ยนะครับจะต้องลงทะเบียนอย่างไรทางด้านของกระทรวงการคลังแจ้งว่าจะเปิดให้กลุ่มประชาชนกลุ่มนี้ไปลงทะเบียนได้ที่ธนาคารแห่งรัฐนะครับได้ทุกสาขาคือธนาคารออมสินธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรธนาคารธนาคารสงเคราะห์และธนาคารกรุงไทยครับผมวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์เป็นต้นไปครับส่วนรูปแบบการใช้เงินเนี่ยอยู่ในขั้นตอนการพิจารณาเพิ่มเติมเนาะเดี๋ยวยังไงมาดูกันอีกทีนึงว่าจะมีการพิจารณาอย่างไรนะครับ อันนั้นคือเป็นรูปแบบเนาะในกลุ่มที่ที่ไม่มีสมาร์ทโฟนไม่มีอินเทอร์เน็ตต่างๆนะครับอันนี้ก็เป็นลักษณะวิธีการนะครับในส่วนของกลุ่มเปราะบางอาทิผู้สูงอายุผู้พิการนะครับนายจุติไกรฤกษ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับหรือเรียกว่าพม.เนี่ยได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่ประสานเครือข่ายอาสาสมัครร่วมลงพื้นที่นะครับปูพรมระดับหมู่บ้านทำการประชาสัมพันธ์และอำนวยความสะดวกให้คนกลุ่มนี้ให้เข้าถึงสิทธิ์โครงการเราชนะนะครับอันนี้ก็เป็นการประสานร่วมกับหน่วยงานที่อยู่ในพื้นที่เนาะก็จะได้เข้าถึงมากขึ้นอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ที่ดีมากๆนะครับอีกทั้งทางกระทรวงครับได้เตรียมมาตรการช่วยเหลือรองรับกรณีไม่ได้รับสิทธิ์นะครับไว้ด้วยเริ่มจากโครงการพม.รถปันสุขสู่ชุมชนนะครับซึ่งเป็นรถที่จะกระจายของใช้ที่จำเป็นนะครับสู่ชุมชนที่เดือดร้อนนะครับมาจากโควิด สิบเก้า ในพื้นที่ควบคุมสูงสุด ยี่สิบแปด จังหวัดนะครับที่สบคประกาศนะครับหรือกำหนดไว้พร้อมไปกับรถปันสุขเจ้าหน้าที่จะเอาลงพื้นที่ ทำการประเมินสภาพครอบครัวกลุ่มเปราะบาง เพื่อให้คำแนะนำครับช่องทางการหารายได้และช่วยเหลือด้านสวัสดิการตามภารกิจของกระทรวงอาทิเงินสงเคราะห์เงินทุนประกอบอาชีพนางสาวรัชดากล่าวเพิ่มเติมว่า สำหรับกลุ่มผู้สูงอายุและก็ผู้พิการครับผมที่ประสบปัญหานะ ในการประกอบอาชีพเนื่องจากผลกระทบโควิด สิบเก้า ครับทางกระทรวงพัฒนาสังคมได้เตรียมสินเชื่อปลอดดอกเบี้ยนะนะครับไว้เพื่อช่วยเหลือสภาพคล่องผ่านกองทุนผู้สูงอายุและกองทุนส่งเสริมพัฒนาคุณภาพชีวิตของผู้พิการเนี่ยนะครับ โดยผู้สูงอายุครับสามารถขอกู้เพื่อประกอบอาชีพรายละไม่เกิน สามหมื่น บาทนะครับสามปีแรกไม่คิดดอกเบี้ยนะ ต้องมีผู้ค้ำประกันนะครับส่วนผู้พิการขอกู้ฉุกเฉินเพื่อประกอบอาชีพรายได้ไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทไม่มีดอกเบี้ยแล้วก็ไม่มีผู้ค้ำประกัน ยังมีการปล่อยสินเชื่อเงื่อนไขอื่นๆครับซึ่งประชาชนสามารถสอบถามข้อมูลได้ที่พัฒนาสังคมจังหวัดหรือโทรที่ หนึ่งสามศูนย์ศูนย์ นะอันนี้ก็เป็นข้อมูลนะครับรวบรวมมาให้กับทางด้านของกลุ่มเปราะบางนะครับที่จะได้รับทราบข้อมูลความคืบหน้าแล้วก็กลุ่มที่นะครับไม่มีสมาร์ทโฟนหรือเข้าไม่ถึงอินเทอร์เน็ตต่างๆเนี่ยนะครับก็ขออนุญาตอัปเดตในในส่วนนี้แล้วก็ตอบคำถามไปในคราวเดียวกันด้วยที่หลายท่านเนี่ยนะครับว่าเอ๊ะต้องทำอย่างไรมีความกังวลอยู่นะครับแน่นอนครับหลังวันที่สิบสองนะครับนั่นประมาณวันที่สิบห้าโดยคร่าวๆที่มีข้อมูลอยู่นะตอนนี้ก็จะมีการนะครับให้กับกลุ่มดังกล่าวเนี่ยนะดำเนินการที่ลงข้อมูลนะครับในส่วนของธนาคารของรัฐได้ทุกสาขาซึ่งรูปแบบของการลงทะเบียนเนี่ยท่านจะต้องอะไรครับไปที่ธนาคารของรัฐที่กล่าวไว้เนาะส่วนรูปแบบของการช่วยเหลือเนี่ยนะครับจะเป็นรูปแบบไหนนะครับเดี๋ยวมีการพิจารณาแล้วก็เชื่อว่าจะมีการประกาศออกมาให้กับทุกท่านได้รับทราบข้อมูลกันนะก็เป็นกำลังใจให้นอกเหนือจากโครงการเราชนะนะครับทางด้านของพม.ก็จัดเตรียมกลุ่มเขาเรียกว่าเป็นโครงการที่น่าสนใจซึ่งจะลงพื้นที่ไปนะเขาเรียกว่าปันความสุขนะครับให้กับทางด้านของพื้นที่ที่เกิดผลกระทบนะครับอย่างรุนแรงและครอบคลุมสูงสุดเนี่ยนะครับก็มีโครงการอยู่แล้วก็ที่สำคัญนะในเรื่องของการที่จะปล่อยเงินกู้เพื่อเป็นแหล่งเงินทุนให้กับทางด้านของกลุ่มเปราะบางนี้ได้รับในเรื่องของการเข้าถึงเงินทุนนะเพื่อจะไปต่อยอดพัฒนานะครับในเรื่องของอาชีพของท่านให้ได้ดียิ่งขึ้นนะครับก็เป็นกำลังใจด้วยนะนี่ก็เป็นข้อมูลที่มาอัปเดตให้กับสำหรับกลุ่มเปราะบางรับทราบข้อมูลกันเนาะถ้ามีข้อมูลหรือคำถามอื่นใดท่านอยากจะสอบถามเพิ่มเติมท่านสามารถติดต่อเจ้าหน้าที่พม.ได้ที่เบอร์หนึ่งสามศูนย์ศูนย์นะครับผมนะจะได้รับทราบรายละเอียดต่างๆไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเงินกู้นะครับที่ประกอบอาชีพซึ่งให้นะครับไม่เกิน สามหมื่น บาทสามปีแรกไม่คิดดอกเบี้ยนะอันนี้มีคนค้ำประกันนะส่วนในเรื่องของเงินฉุกเฉิน รายละไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทไม่มีดอกเบี้ยอันนี้ไม่ต้องมีคนค้ำประกันนะก็ลองดูข้อมูลเพิ่มเติมกันอีกนิดนึงนะครับผมเดี๋ยวถ้ามีข้อมูลใดเพิ่มเติมก็จะมาเล่าสู่กันฟังให้กับทุกท่านได้รับทราบข้อมูลกันนะครับหวังว่าข้อมูลหรือคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะสำหรับกลุ่มเปราะบางครับผมถ้ายังไงนะครับชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และติดตามกันก็ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับและที่สำคัญท่านอย่าลืมกดกระดิ่งนะท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆเสิร์ฟตรงแบบนี้ให้กับทุกท่านได้รับทราบข้อมูลครับช่อง Freedom Channel by Kasemsan ต้องล่ำลาไปแล้วขอให้ทุกท่านโชคดีและมีความสุขนะครับสวัสดีครับ